ถ้าเธอฟังเพลงนี้แสดงว่ากำลังมีความรักแสดงว่ากำลังตกหลุมรักแสดงว่ากำลังมีใครครอบครองหัวใจถ้าเธอเปิดเพลงนี้แสดงว่ากำลังอารมณ์ดีแสดงว่าโลกเริ่มเปลี่ยนสีแสดงว่าวันนี้มีแต่ความรักใช่ไหม เสียงใจเธอบอกอย่างนั้น คลื่นใจเธอสั่นเต้นรัว ทุกครั้งที่ตัวเธอโดนเขาใช่ไหม แค่ได้มองตาเขาก็ปล่อยให้ใจเธอล่องลอย หลุดไปหา แค่เพียงเขาส่งยิ้มมา ใจของเธอกระซิบกับเขาว่า ได้ รักเธอก็พอ ไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านี้เลยแค่อยู่ในช่วงวินาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้ ก็ดีใจเกินบรรยาย ใจละลายเป็นเพราะเธอ เพราะเธอ ใช่ไหม เสียงใจเธอบอกอย่างนั้น คลื่นใจเธอสั่นเต้นรัว ทุกครั้งที่ตัวเธอโดนเขาใช่ไหม แค่ได้มองตาเขาก็ปล่อย ให้ใจเธอล่องลอย หลุดไปหา แค่เพียงเขาส่งยิ้มมา ใจของเธอกระซิบกับเขาว่า ได้ รักเธอ พอ ไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านี้เลยแค่อยู่ในช่วงวินาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้ ก็ดีใจ เกินบรรยายใจละลายเป็นเพราะเธอ ได้ รักเธอก็พอ ไม่ได้ขออะไรมากไปกว่านี้เลยแค่อยู่ในช่วงวินาทีที่มีเธออยู่ตรงนี้ ก็ดีใจ เกินบรรยายใจละลาย
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านครับพบกับ Signature News ครับประจำวันที่เท่าไหร่วะทำไมวันนี้เสียงเบาวะแป๊บนึงนะ เสียงเบาปะวะ ทำไมช่วงนี้ไมค์ผมนี่รู้สึกแบบเบาๆมากเลยครับแบบเวลาพูดไกลๆนี่เสียงมันค่อนข้างจะไม่แน่น ผมว่าเป็นที่ฐานกระจอกแน่เลย เนี่ยต้องใกล้ขนาดนี้เลย ทุกอย่างคงดี ก็ได้ยินแหละแต่แบบ ไมค์มันหลอดมันไม่ขึ้นแบบรู้สึกดีอ่ะ นะครับ มันไม่ได้ขึ้นแบบ เต็มๆนะต้องเอาจ่อปากตลอดแล้วเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวต้องขอลองเช็คไมค์นิดนึงนะครับ Recording อ๋อโอเค เนี่ยแหละอย่างเงี้ยน่าจะชัดแหละ ใช่ไหมอันนี้ชัดเลย อยากซื้อเหมือนกันครับ Razer Seiren แต่ตังไม่มีติดเรื่องเดียวจริงๆนะครับ ก็เราเช็คงานกันเมื่อวานต้องขอโทษด้วยเมื่อวานงาน ว่าโทรเกมระหว่าง MVP อ่ะมันมีความรู้สึกว่าเหมือนมันไม่อยากไปงานอ่ะดูดิ แพ้ TNC ครับไม่เท่าไหร่แพ้ TNC เนี่ยไม่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็แพ้ Execution รู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอ่ะ MVP Phoenix นี่เราไม่น่าจะเล่นแล้วครับเพราะ มันไม่น่าจะเต็มที่กับเราแล้วแหละ MVP อ่ะ ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับแต่ Navi เนี่ย นะครับแต่โอ้โหตามที่ผมคาดจริงๆสวยงาม ชนะมาม่าบอยส์ไปครับด้วย 2-0 นะครับ สกอร์สุดยอดสุดตีนมากนะครับแล้วก็วันนี้เรามีข่าวกันพอสมควรแล้วก็มีสรุปข่าวด้วยครับ ไปสรุปข่าว Dota ครับประจำสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ 25-31 มกรานั่นเองนะครับว่ามีข่าวอะไรบ้างนะครับ ก็มีข่าวที่ผ่านมาคือทีม Liquid ยืนยันร่วมแข่งนะครับ ESL Manila นะครับก็ เป็นข่าวที่ค่อนข้างจะ ทำให้คนที่อยากไป ESL เนี่ยอยากไปมากขึ้นครับพอได้เจอทีม Liquid และคุโรกี้ก็มานะครับก็ไปสมทบกับทีม eHome ครับเป็นทีมรับเชิญเข้าร่วมการแข่งขันที่ประเทศฟิลิปปินส์ครับเพื่อชิงเงินรางวัล 250,000 เหรียญนั่นเองนะครับ ก็สุดยอดนะครับก็ยังไงก็ไปรอดูกัน General ครับเข้าทีม Navi ซึ่งตอนนี้ General ยังใช้ชื่อว่า Stand In อยู่เลยแต่จริงๆอ่ะเขาได้เข้าทาง Navi เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวานก็ยังใช้ Stand In อยู่นะครับ พี่เสียมสวัสดีครับกินข้าวหรือยังยังครับผมเดี๋ยวจบข่าวอ่านข่าวเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวนะครับแล้วก็จะไป ตัดผมซะหน่อยนะผมยาวนะครับ <laughs> ตัดผมซะหน่อย ผมยาวแล้วนะครับโอเค ก็ตอนนี้ก็นาวีอย่างที่เห็นครับโหดมากๆมีเดนดิดิจลาครับซึเนเกลนะครับอาร์สไตล์ครับแล้วก็เจเนอรัลนะครับ เล่นค่อนข้างดีครับเจเนอรัลแต่เมื่อวานเจเนอรัลเฟลตวอยนี่ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีนะครับ ขออนุญาตบอกเลยนะครับว่ามีปัญหาแน่นอน นะครับ แล้วก็ข่าว Winter Battle Plus ครับมาแล้วอันนี้ไม่มีปัญหาครับมีคนรีวิวกันแล้วนะครับ eHome ก็เป็นแชมป์ครับในงานมาทีวี Dota 2 League ที่ผ่านมานะครับถ้าใครยังไม่รู้นี่ ต้องขอบอกว่า eHome นี่โคตรโหดนะครับตบ VC 2-0 ตบ EG 3-0 นะครับ ต้องขอบอกว่าที่1ครับ ที่1 eHome ที่2 EG ที่3 OG นั่นเอง นะครับ เยอะเลยนะครับ ใช่พี่ต้องตัดผมตอนทุกต้นเดือนครับเดี๋ยวอาจารย์ จะ ตัดตรงนี้จะเอากรรไกรมาเล็มตรงนี้นะครับ ไม่หรอกคือตรงกลางอ่ะปูผมขึ้นช้ากว่าข้างๆเว้ย เนี่ยดูดิเห็นปะอยากเห็นได้ชัด นี่ถ้าเห็นเนี่ยข้างๆมาข้างๆมัน จะเยอะกว่าเนี่ยจะไปตัดตรงนี้ทิ้งเห็นไหมตรงกลางมันจะขึ้นช้ากว่า ก็ไม่รู้ทำยังไงอ่ะก็เลยต้องตัด เรื่องที่จะตัดตรงนี้ทิ้งไปเลยครับแล้วเหลือตรงกลางไว้ ครับ ตัดครับตัด ตรงกลางมันขึ้นช้ามาก ครั้งที่แล้วไปโกนไงครับ ทุกทีถ้าไม่โกนมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้แหละแต่ตรงกลางมันขึ้นช้า เหมือนสมัยก่อนเราไป ใช้สารเคมีมากไปครับ ก็ ข่าว Dota 2 ที่อัปเดตมาที่แล้วก็ที่สำคัญเด็ดๆเลยคือ Battle Plus ครับ General Team Liquid ได้ไป ESL นะครับ แล้วก็ eHome ครับได้แชมป์ถูกไหม ผมน่าจะพูดถูกนะ ยาปลูกผมลองใช้มาทุกอันแล้วครับ skinhead เบอร์2นี่จริงๆข้างบนตรงกลางในเบอร์2ครับข้างๆคือยาวแล้ว นะครับวันนี้น่าจะเบอร์1เลยนะครับเอาหนักๆเลย เอาให้หายไปเลยนะครับ แล้วก็ข่าวต่อมาครับ Signature Trust ครับ เตรียมลุยศึก Beyond the Summit Series ครับ ในวันมะรืนนี้นะครับ อันเนี้ย ไม่แน่ใจเลยว่าเราจะพากได้หรือเปล่านะครับ เพราะเป็นรายการ Beyond the Summit แล้วถ้าติดรายการเนี้ย แล้วถ้าพากไม่ได้นี่ช็อกเลยนะครับ ก็ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมี Ideal Gigabyte ครับ กับ Signature Trust ครับที่ได้ไป นะครับ ก็ ต้องดูแหละครับ ว่าจะอย่างไรจะเล่นกันในวันที่ น่าจะวันที่ 4 นะครับ วันพฤหัส นะครับ ก็รวมชั้นนำมาเลยนะครับ MVP Mineski TNC ทีมตาลิงครับ ก็ มีอีกหลายทีมที่เข้ามาโดยที่ ไม่เก่งมากครับ เราน่าจะตบได้อยู่นะครับ แล้วก็เป็นการกลับมาของ Can s e w i f ด้วยนะครับ ทีมนี้ค่อนข้างเก่งนะครับ จากออสเตรเลีย Can s e w i f นะครับ แล้วก็มี Extreme ก็มานะครับ ทีม Razer ก็มาครับผม แล้วก็แปงไฟนี่เราเคยแพ้นะครับ Redemption ก็มา โอ้โห ต้องบอกว่ารายการนี้นี่สุดยอดจริงๆนะครับ สวัสดี USMC ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ารายการนี้ค่อนข้างจะดุเดือดมาก ต้องรอดูกันแล้วกัน แต่จริงๆอ่ะไอ้เรื่องของเรื่องเนี่ยผมอยากรู้ว่าผมพากได้หรือเปล่าเว้ย นะครับ ที่1เงินรางวัล 5,000 ที่2 3,000 ที่3 1,000 ที่3 ที่4นะครับ 1,000 เอาว่าเดี๋ยวฝาก ถ้า น้องวิโรจน์สนิทกับทางซับซิไดน้องวิโรจน์ถามทางซับซิไดให้หน่อย เป็นตัวแทนสังกัดให้หน่อยนะครับ เผื่อถ่ายได้นะครับ เราจะได้ถ่ายรายการนี้นะครับ การแข่งโบอะไรเหรอครับ มันไม่โบ3ครับผม โบ3ครับ แต่ละคู่โบ3หมดเลยครับ และน่าจะไม่มีสายล่างครับตกรอบเลยครับ ดอกเดียวรู้ผลตกรอบไปเลย แต่เราครั้งแรกเราเจอแปงไฟเหรอไม่น่าจะมีปัญหานะ เจอแปงไฟแล้วโอ้โห รอบ2ไอ้เหี้ยฮอตซิกกับไมเนกิ ใครหลุดมาก็งานหนักแล้วแหละ นะครับแต่ไม่เป็นไรเราจะไหวอยู่นะครับ ข่าวต่อมาครับสำคัญมากๆครับกับตันทีม Signature Academy ครับ ไซโซนั่นเองนะครับไซโซใช่ไหม หลังจากที่ได้ทำการรู้จักคุณ mid lane ของเอซี่บอยนะครับ ของทาง Academy แล้ววันนี้มาดูกับตันทีมบ้างครับไซโซนะครับกับตันอารมณ์ดีของ Signature Academy ครับ ก็เรามาสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าครับสวัสดีครับคุณไซโซสวัสดีครับชื่อไซโซนี่มีความหมายไหมครับไม่มีเลยครับมาจากจินตนาการคือเท่ครับก็เลยตั้งนะครับ แม่ก็จริงนะครับแล้วเราเล่นตำแหน่งอะไรครับในทีมเล่น support ครับ ก็ เป็น drafter ด้วยนะครับ เล่น support 2ครับก็คือ hard support เลยคือแบบ support เหี้ยๆนะครับ support มากแบบไม่ต้องมีเงินเลยครับ ก็ส่วนมากกัปตันทีม ทั้งหลายของวงการ Dota เนี่ยที่ ค่อนข้างจะได้รับอิทธิพลแล้วก็เก่งนะครับก็คือกัปตันทีมที่เป็น support นะครับ เขาก็ถามว่าแปลว่า support ทีมนี้เข้าใจหน้าที่เป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ย แล้วทีม Signature Academy รวมตัวกันมาได้อย่างไรครับตอนแรกก็หาคนเล่น Dota ในห้องเรียนแรกๆนะครับก็เล่นไปเรื่อยจนมาถึงจุดที่อยากแข่งครับโดยตอนแรกใช้ชื่อทีมว่า Standering ครับ แต่ระหว่างเล่นไปเรื่อยก็มีผู้เล่นเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นลืมบอกไปว่าพวกผมเริ่มเล่น Dota 2ตั้งแต่อายุ14ครับเนี่ยยังไม่รวม Dota 1เลยนะครับก็ราวๆ5ปีครับถือว่าใช้ได้เลยนะคะเนี่ยนะครับคนสัมภาษณ์เป็นหวายนะครับ แล้วทีมในทีมเนี่ยใครอายุน้อยที่สุดครับเรื่องอายุนี่ line up ปัจจุบันอายุเท่ากันหมดครับคือ18ปีถ้ารวม stand-in แล้วเคซี่อายุ17ปีครับเล่นได้ทุกตำแหน่งเลยครับตอนนี้เรียนอยู่ที่เวียดนามโอ้โหต้องบอกสุดยอดจริงๆนะครับ ต้องบอกว่านะครับ แล้วต้องเรียนไปด้วยซ้อมไปด้วยแบบนี้ ทีมซ้อมกันหนักไหมครับและรู้สึกเหนื่อยมากหรือเปล่าครับน้องเขาบอกช่วงนี้ไม่ค่อยได้เรียนครับแห่ๆเนื่องจากเป็นม.6 เทอม2แล้วครับกิจกรรมเยอะมากเลยครับที่สำคัญครับครึ่งหนึ่งของทีม นี้ครับมีได้ที่เรียนมหาลัยกันแล้วครับเรื่องเรียนก็ไม่ใช่เล่นนะครับทีมนี้ส่วนเรื่องซ้อมหนัก ไหมครับเมื่อก่อนไม่ค่อยได้ซ้อมครับ แต่จะซ้อมแผนใหม่ๆในการแข่งครับแต่ตอนนี้ครับซ้อมวันละ2ชั่วโมงอย่างน้อยครับถามว่าเหนื่อยไหมเรียกว่าชินมากกว่าครับเล่นจนชินเหนื่อยก็พักครับไม่หักโหมจนเกินไป นะครับ วางอนาคตของทีมนี้ไว้ยังไงครับอยากตบ EG Secret ครับมันค่อนข้างจะไกลเกินไปตอนนี้เองนะตอนนี้ก็น่าจะเอาเป็นทีมอันดับ1ใน10ของประเทศก่อนครับ เป้าหมายแรกนี่เอาเยอะสุดๆเลยนะครับแล้วรู้สึกยังไงในการได้รับการสนับสนุนครับจาก Signature Gaming ครับรู้สึกดีมากครับ ทีมมีคนรู้จักเยอะขึ้นมากครับคนในโรงเรียนนี่ทักกันเต็มผู้เล่นใน Team Trust นี่อยู่ Signature ที่อยู่ซิกอยู่แล้วก็เก่งครับให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะครับ แล้วคิดยังไงกับการที่เว็บ DafaeSports ชื่อดังครับเข้ามาสนับสนุนด้วยมีความรู้สึก มั่นคงครับถึงแม้ว่าจะแทบไม่รู้จักเว็บ eSport เลย DafaeSports เลยแต่รู้จักว่าแต่รู้ว่าเป็นผู้สนับสนุนที่ดีมากผลักดันวงการได้สุดยอดเลยนะครับ เห็นแบบนี้แล้วมองแนวโน้มของวงการ eSport ไทยไว้บ้างหรือเปล่าผมคิดว่า eSport ในไทยเนี่ยเริ่มจะแพร่หลายกันมากขึ้นครับแล้วก็เริ่มยอมรับกันว่าเป็นสปอร์ตเป็นกีฬานะครับแต่สำหรับ Dota 2 ผมคิดว่าในไทยมอง support เรามองและ support ไม่สำคัญครับ แล้วเล่นแต่ carry ครับถึงตัวเองจะหล่อแต่ทีมไม่ชนะก็เท่านั้นแหละครับอีกมุมมองหนึ่งของผมครับ มองถึงความหลากหลายของฮีโร่ครับเห็นแต่ละทีมเล่นแต่ฮีโร่ชุดเดิมๆครับผมคิดว่าแผนนี้ฮีโร่เกือบทุกตัวมีความ balance กันหมดครับ จะมีโกงอยู่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเล่นฮีโร่ให้ได้เยอะๆครับ ผมคิดว่าถ้าทำได้ Dota 2ในไทยก็ไปไกลนะครับ สุดท้ายแล้วครับมีอะไรมีแฟนหรือยังครับอ๋อสุดท้ายแล้วครับมีแฟนหรือยังตอนนี้ยังบอกไม่ได้ครับคิดว่าน่าจะเป็น complicated นะครับหรือว่าสถานะที่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะครับ สุดท้ายจริงๆล่ะฝากอะไรถึงแฟนๆและสปอนเซอร์ไหมครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมีคน request มา ว่าอยากเห็นทีมนี้เล่นฮีโร่แปลกๆผมก็จะบอกเลยถึงแม้ผมไม่ใช่กัปตันที่ draft ดีที่สุดแต่ผมก็จะเลือกฮีโร่แปลกๆมาเล่นเอาใจแฟนแน่นอนนะครับ ขอบคุณทางดาฟาที่สนับสนุนนะครับและให้โอกาสทีมได้เข้ามาฝึกซ้อมกันในสังกัดครับรวมไปถึง DX Racer ครับและบริษัท Ascenti Resources ครับ Resources ครับขอโทษด้วยนะครับสุดท้ายครับ ขอบคุณอาจารย์ กนกนาถครับเฉลียววัยครูคอมพิวเตอร์โรงเรียนราชวินิตบางแก้วที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาให้ทีมผมไปแข่งจนได้แชมป์มานะครับ ก็ถือว่าหลักการน้องเขาดีมากครับก็ รอดูกันแล้วกันครับว่าจะเป็นยังไง นะครับว่าจะเท่แค่ไหนนะครับยังไงก็ ขอบคุณทางหวายที่สัมภาษณ์ทีมดีๆ ที่ดูอนาคตไกลในประเทศด้วยนะครับขอบคุณจริงๆครับ ข่าวต่อมาครับ CSGO ครับ The Mongols ครับ ม้ามืดของรายการ IEM ไทเปครับคว้าเงินรางวัล 30,000 เหรียญหรือ 1 ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยครับจบกันไปแล้วครับสำหรับรายการ IEM ไทเปครับ 2016 เป็นการคัดเลือก Asia Minor Championship ครับโดยมีเงินรางวัล 50,000 เหรียญรางวัลรวมนะครับ 1.7 ล้านบาทครับ และผู้ชนะจะได้ไปแข่งรายการใหญ่อย่าง MLG Columbus ครับ โดยรายการ IEM ไทเปจะแข่งกันวันที่ 29 ถึงวันที่ 1 กุมภาพันธ์ก็มากุมภาพันธ์ นะครับ แล้วก็เป็นม้ามืดครับเดอะมองโกครับตามชื่อมาเลยนะครับมาจากประเทศมองโกเลียครับคว้าเงินรางวัล 30,000 เหรียญ1 ล้านบาทเอาชนะทีมเรเนเกตครับ 2-0 ด้วยสกอร์ 16-9 ใน map Cobblestone ครับแล้วก็ 16-12 ใน map Inferno ครับนี่ นะครับต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆครับที่ 1 ครับ The Mongol ที่ 2 Renegade ครับที่ 3 Cybersen ที่ 4 Chief ครับที่ 4 Risky ที่ 3 ที่ 4 ครับ Cybersen ที่ 4 Chief ครับที่ 5 ครับ Risky ที่ 6 East You Are Like ครับที่ 7 MVP Canal ครับทีมนี้เคยแพ้เรานะครับที่ 8 Halo ครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับ The Mongol ด้วยนะครับได้รับ สิทธิ์นะครับไป นะครับ ที่ รอบออฟไลน์ของโคลัมบัส MLG นะครับสุดยอดมากรายการนี้ ข่าวต่อมาครับ CSGO ครับหลังจากจบรายการ IEM ไทเปครับมาต่อกันที่งานใหญ่เลยนะครับ IEM Katowice ครับอ่านว่า Katowice ป่ะ ก็เป็นการจับฉลากเลยครับในรอบแบ่งกลุ่มเลยนะครับในของไทเปจบปั๊บของ Katowice มาเลย Katowice นะครับ Katowice ไม่แน่ใจนะครับขออนุญาตอ่านเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับโดยจะมี12ทีมเข้าร่วมการแข่งขันครับและในรอบแบ่งกลุ่มจะเป็น2กลุ่มกลุ่มละ6ทีมครับ แล้วรายการนี้นี่ค่อนข้างจะโหดมากคาโตวิเซ ประเทศโปแลนด์ขอโทษนะครับรู้แล้วนะครับ โดยรายการนี้ครับ ก็ รายการโดยรายการเป็นโดยนี่เป็นรายการใหญ่เรียกได้เลยว่าการแข่งขันชิงแชมป์โลกเลยก็ว่าได้ครับถือเป็นครั้งที่10ครับ ที่ Intel Extreme Master ค่ะ EM นั่นจัดรายการใหญ่แบบนี้โดยการแข่งขันจะแข่งวันที่4ถึง6มีนาคม2016ครับ ที่ Spoke Deck นะครับ Arena เมืองคาโตวิเซนะครับ ประเทศโปแลนด์รายชื่อทีมที่เข้ามาแข่งนี่ดังๆทั้งนั้นนะครับ Fnatic Navi Luminosity NIP ครับแล้วก็ Mouse Sport และ The Mongo ก็มาครับแข่งในกรุ๊ป A นะครับ ส่วนกรุ๊ป B ครับ EnVyUs ครับ Astriel ครับ Virtus Pro Face ครับ eFrag NA Qualify นี่ก็น่าจะรอนะครับในวันที่ 12-14 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ทาง Subsidize ก็น่าจะตามแน่นอนแหละครับสำหรับ TGBL ตามรายการนี้นะครับในช่องของ Twitch TV ของเขานะครับก็ติดตามชมกันได้นะครับ วันนี้ข่าวจบลงแล้วครับช่วงสุดท้ายของรายการโคตรเซียนนั่งเทียนวิเคราะห์ยังไงเราจะมาสวนกันครับวันนี้ ทีมงานสวน <coughs> นะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ เอาเป็นว่าผมขอถือวิสาสะเลยแล้วกัน นะครับว่าวันนี้ผม 11โรโดต้ากับ TRN Rock นี่น่าจะเริ่ม วันนี้ขอถือวิสาสะภาคโปรโดต้ากับ Rock นะครับทอร์นาโดร็อกนะครับแล้วก็ Power Ranger กับ Navi ดีไหม2คู่นะครับเป็นรายการ VPay นะครับ2คู่เลย ดูไหม ประมาณ5ทุ่มครับกับเที่ยงคืนใช่ไหมไม่ใช่ว่ะ ประมาณเที่ยงคืน เอ้ย ประมาณ5ทุ่ม5ทุ่มกับเที่ยงคืนกว่าแล้ว ใช่ไหม แป๊บนึงนะ งงแล้วอ่ะ อีก10ชั่วโมง อันนี้นะครับ40 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5ทุ่ม กับเที่ยงคืน15โอเค น่าจะ2เวลานี้แหละน่าจะตรงวันนี้ภาคโปรโดต้ากับ ทอร์นาโดล็อกนะครับแล้วก็ Power Ranger กับ Navi นะครับ ก็ขอทายในคู่ที่ภาคเลยนะครับแล้วก็ขอทายคู่หนึ่งครับ Beyond the Summit Bo 3ครับ Cancel Whip ครับเจอกับ Excation ขออนุญาตสวนมาเป็น Cancel Whip เลยนะครับมีผู้เล่นแค่2คน และล่าสุดแพ้รัวด้วยนะครับ ขออนุญาตสวน นะครับจังหวะนี้ และถ้าใครไม่รู้นะครับว่า จะสามารถ ดูได้ที่ไหนเบสได้ที่ไหนนะครับเราน่าจะมีข้อมูลนะครับใน description ข้างล่างกดแสดงเพิ่มเติมนะครับเราน่าจะมีลิงก์อยู่นะครับ มีลิงก์อยู่ครับน่าจะมีลิงก์อยู่ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะครับ อ้าวลิงก์หายไปไหนวะ สักครู่นะครับเดี๋ยวเราใส่ลิงก์ให้เลยสดๆเลยนะครับ สักครู่นะครับ หาลิงก์ให้ก่อนนะครับป้าบเข้ามา นี่ครับเดี๋ยวหาลิงก์ให้ก่อน ป้าบเข้ามา นี่ครับสมัคร ID เพื่อเล่นเว็บนะครับ เอาไว้ข้างบนเลยดีกว่านะครับเพื่อความสะดวกสบาย ของคนดูด้วยนะครับ นี่ครับลิงก์นี้ นะครับ แต่ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรถามผมในเพจได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะครับ วันนี้ขออนุญาต นั่งเทียนคู่ที่เรามั่นใจ มากๆนะครับ แคนเซวิฟชนะ XCTN ผมไม่รู้แหละผมว่าน่าจะชนะ นะครับ โปรโดต้ากับทอร์นาโดล็อก วันนี้ผมพาคู่นี้ไงทอร์นาโดล็อกน่าจะไม่พลาด โปรโดต้าขึ้นขึ้นลงลงครับ แวนสกอร์นี่ เคยจะเก่งแต่ช่วงหลังนี่แย่ยับครับชนะ1แพ้5คงจะเป็นโปรโดต้าแน่นอนครับที่จะชนะเอ้ยไม่ใช่คงจะเป็นทอร์นาโดล็อกขอโทษด้วยนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับ Power Ranger กับ Navi ครับคู่นี้สูสีสุดๆครับเพราะว่า Power Ranger ก็ไม่ได้ไม่เก่งนะครับ นี่ครับมี J4 มี FN นะครับ Big Num เก่งมากนะครับสำหรับ Power Ranger แต่เจอกับ Navi ฟอร์มเมื่อวานผมว่าดีไง แต่ Navi ฟอร์มเมื่อวานเกมที่2เนี่ยค่อนข้างจะดูผ่อนๆเหมือนกันนะ ยังไงวันนี้ขอ3คู่แล้วกันครับสำหรับ Cancelwift ครับ Tornado Lock แล้วก็ Navi นะครับยังไงเพื่อนๆรอดูกันได้นะครับสำหรับ5ทุ่ม นะครับ กับเที่ยงคืน15นะครับอยู่กับผมล็อกลีแน่นอน กับรายการ VPay ครับ ซีซั่น3ในรอบ Eastern Europe นั่นเองนะครับ ยังไงผมล็อกลีขออนุญาตลาไปก่อนมีความสุขมากๆนะครับอย่าลืมนะครับมาดูกันช่วงดึกๆเลยนะครับ5ทุ่มกับเที่ยงคืน15ครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกินข้าวเที่ยงนะครับ สวัสดีครับ